ครับ สวัสดีครับ พี่น้อง FC ช่วงนี้ก็ 4 โมงแลงนะครับ ลูกๆ กำลังสิเริ่มอวยเข้าคอกแล้วครับ เขากำลังขึ้นมาจากห้วยพุ้นละ โอ้นทางใต้นะครับ ทีนี้เขาก็เล็มแล้วครับ เล็มขึ้นมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ ใกล้สิฮอดทางกลับแล้ว ครับพี่น้อง FC เบิ่งเด้อ ครับ กำลังเริ่มแชะเล็ม ครับ แม่ 500,000 ลูกของเจ้าล้าน 500,000 ครับ สูงประมาณ 147 ครับแม่น เพิ่งไปสอดมายังบ่ทันได้ไปโค้มโตนะครับ นำเสี่ยกระทิง เจ้าเหรียญทอง แต่ว่าก็คิดว่าสิผ่านแล้วล่ะครับ เพราะว่าเขาก็มีอาการ เขาไปโค้มโต เขาก็บ่เป็นสัดอีกนะครับ กำลังเริ่มมีอาการสงสัยน้ำเขาออกจากกิมคุ้นๆ นะครับ อันนี้แม่น้ำฝนนะครับ สองตัวนี้ได้มาจากพี่ตูครับ ได้มาจากพี่ตูนะครับ สองตัว แม่น้ำฝนนี่เขาสูง 142 ครับ เขาก็ได้ลูกน้อยแล้วครับ กับจันทร์สง่าครับ ลูกเขาอยู่ไสบุญนั่นละ อันนี้แม่เพิ่มครับ ตระกูลมาจากอุทัย ดอนมะยม ตาทวีนะครับ นี่ลูกสาวใหญ่ของเขาติดมานะครับ ติดมาแม่พูน ติดจากแม่มานะครับ ซื้อตอนนั้นก็มีแม่นี่ติดมานะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ตาทวี ดอนมะยม นั่นครับ นั่น ลูกจันทร์สง่าครับ เพิ่งได้เดือนนะครับ ลูกจันทร์สง่านะครับ ขามาดี ความสูงได้ครับ นี่ครับ แม่หนึ่งของลูกแม่เพิ่ม ตัวนี้ท้องมานำตาทวีครับ ตระกูลนี้ได้ตะกล้วยแม่ครับ ได้มานำตาทวี ครับ ติดทองมา แม่นั่นติดแม่มา เขาบ่ยอมห่างแม่หรอกครับ มาที่นี่เขาก็ได้น้องสาวอีกครับ เจ้าบิ๊กเบิร์ดพ่อเขาครับ น้องเหมียนฝันนะครับ เจ้าบิ๊กเบิร์ดมีใบมีหลอดครับ ดูสิครับ แข้งขามาดีครับ แม่ของเขาเดี๋ยวนี้ก็ยังไม่ทันได้ผ่านรอบนะครับ สมยังเลยฮะ ในใบเขาผสมเก้าเจริญครับ เก้าเจริญ ผ่านรอบหนึ่งแล้วครับ ยังไม่ได้ตรวจท้องนะครับ อันนี้ได้2 เดือนครับ 2 เดือนก็คือแม่เขาขึ้นตั้งแต่เดือนแรกนะครับ ต่อมา น้องใบเงินนะครับ น้องใบเงิน สายทายาทดาวซีพีครับ เบื้องตูดเขาครับ น้องใบเงินตูดดีนะครับ และนี่เขาส่งสิบท้องแล้วครับ ลูกหลอดครับ ก็ว่าตัวใดยังไม่ได้ทำลูกไส้นะครับ น้องใบเงิน อันนั้นสร้างครับ ลูกของสร้างอุดรนะครับ หัวโหนกดีครับ อาญะคือพอเขาเหรอครับ ได้ประมาณ3 เดือนกว่าครับ อาญะคือกันกับพอเขา นั่นแม่เล อันนี้แม่จุกครับ เพื่อผู้ใหญ่บ้านกับพ่อได้เบิ้งอยู่แล้วครับค่อยเขามาเบิ้งได้ครับเด้อ 0801915149 นะครับ เปิดอยู่ได้ทุกโตนะครับ สวัสดีครับ